Morning good morning
Morning.
<laughs> โอ้ยหนาวจังเลย
Back to house.
วันนี้หนาวมากเลย โอ้โห
And long.
ลม สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเช็คเอาท์แล้วนะคะ วันนี้ลูกค้าเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้ว วันนี้วันที่ โอ้โห ยี่สิบเอ็ด องศา วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ สิบเก้า พฤศจิกาอัปเดต สิบเก้า พฤศจิกาเช้านี้เป็นเวลา
Whole day like this.
โอ้โห หนาวหนาวหนาว นี่นะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ พี่ๆค่ะ โอ้ หนาว
I think they check out seven or something. They they take early flight.
ใช่ อืม ลูกค้าน่าจะเช็คเอาท์ตั้งแต่ไปประมาณเจ็ดโมงนะคะ ก็น่าจะมี flight ในช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดูบ้านสะอาด clean
Clean?
because my mom clean also.
Yeah, it's no problem.
อืม โอเค อันนี้นะคะพี่ๆค่ะก็คือลูกค้าเช็คเอาท์ออกไปแล้วนะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกาค่ะ
Funny. Today funny.
อะไรอ่ะ
Today funny.
อ่ะฮะ
Your mom uh, accidentally put the key <laughs> washing machine.
เหรอ
And she didn't know if she can take away or not while it's running.
โอ้
So because it's uh, you can see it's a little bit wet.
อ๋อ โอ เค
We need to change the tag, the blue tag, take away.
โอเค
You cannot look back.
Because wet. แม่พลอยแกเอาเครื่องอันนี้ไปใส่เครื่องซักผ้าหรือเปล่าพี่ๆคะ อ๋อ โอเค อ๋อ มันไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ dry
Need to try. Yeah.
เออ เดี๋ยวมันก็อันนี้
Ah, smell good. This washed already.
What? <laughs>
No?
ไอ้นี่แกเอาไปใส่เครื่องซักผ้าสงสัยมันมันติดไปค่ะพี่ๆเปียกเปียก
Ah.
โอ้ยอันนี้ห้องคุณยายที่คุณยายนอนนะคะ คุณยายฝรั่งนะคะจาก ยู เค ค่ะ เพิ่นอันแกหลับห้องนี้เนาะค่ะนอนแสดงว่าห้องนี้สะอาดมาก เพราะว่าแม่พลอยเข้ามาทำสะอาดนะคะ แล้วคุณยายแกอยู่แบบสะอาดมากค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้แม่พลอยทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้แต่งตัวยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาเพราะว่าลูกค้าเช็คเอาท์แต่เช้ามากค่ะพี่ๆค่ะก็ลูกค้าน่าจะเช็คเอาท์ตอนประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ แล้วก็พลอยเพิ่งตื่นก็ประมาณแปดโมงนิดๆเลยค่ะ ลูกค้าก็ก็ไปแล้วนะคะ ลูกค้าเขาก็น่าจะไม่แบบไม่อยากรบกวนเนาะไปปลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะออกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า flight บินน่าจะช่วงเช้านะคะเอ้านี่แหละค่ะพี่ๆค่ะ ลูกค้าลืมแว่นตาไว้อีกค่ะ <laughs> เดี๋ยวโทรอันโทรบอกอันผู้คนที่จองนะคะ พี่ๆคะให้เพิ่นม่านเอาเนาะค่ะเนาะอืมนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปดูชั้นบนกันค่ะ ลูกค้าอยู่ห้องนี้นะคะ ลูกค้าอ่ะห้องนี้ไม่มีใครอยู่ เพราะว่าห้องนี้คุณยาย move มาข้างล่างนะคะไปไปเบิ้งข้างบนกันค่ะ โอ้ยมื้อนี้บรรยากาศพี่ๆค่ะลมแห้งแห้งอยู่บุรีรัมย์เนาะค่ะยี่สิบเอ็ดองศา ลมแห้งค่ะลมแห้งบัดนี้มันก็ แต่ว่าตากหยังมันก็ม่วนอยู่พี่ๆเพราะลมมันแห้งเร็วค่ะ อันนี้ห้องน้ำข้างบนสะอาดมากค่ะ มาดูห้องนี้ค่ะ ว้าห้องนี้เพิ่นก็อยู่สะอาดสะอาดเนาะอืม ห้องนี้แม่จ้ะ เพิ่นอยู่แบบอยู่ดีนะอยู่สะอาดนะคะพี่ๆค่ะ น้อยมากที่จะจะ ลูกค้าต่างชาติอะค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้คือเขาอยู่สะอาดค่ะลูกค้าต่างชาติส่วนใหญ่เขาก็จะมีระเบียบมีอันนี้ของเขา สะอาดมาก นี่ นะคะ อันนี้ห้องข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้เปิดนะเปิดอันนี้ไว้ให้มันแบบระบายค่ะ เปิดไว้ให้ระบาย เปิดเน็ตไว้เนาะค่ะให้ลมมันเข้าค่ะพี่ๆค่ะ พาดบรรยากาศบรรยากาศ ห้องห้องนี้เป็นจังไดพี่ๆค่ะ ห้องนี้บ่มีคนอยู่ค่ะ ห้องนี้ไม่มีคนอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โอ้ยนี่แหละค่ะ ขออภัยพี่ๆเด้อค่ะง่วงนอนหาวนอน <laughs> นี่แหละค่ะพี่ๆค่ะช่วงเช้าป๊าดพี่ๆเห็นลมบ่ค่ะ โอ้ยหนาวมื้อนี้หนาวมื้อวานบ่ค่อยหนาวแต่มื้อนี้หนาวคักจ้ะ นี่แหละค่ะพี่ๆมาทักทายกันเนาะค่ะเนาะเช้าวันนี้ที่บุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวพลอยปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะตึงต่างตึงต่าง ลมลมมันเข่าค่ะ เนี่ย บ้านสะอาดมากเดี๋ยวอีกสองวันนะคะก็จะมีลูกค้า เป็นโค้ชทางกายภาพสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาพักนะคะกับคุณแม่อีกค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวก็จะมีมานะคะอีกสองวันก็พอจะได้นอนบ้านอีกสองคืนค่ะคืนนี้วันที่สิบเก้าแล้วก็พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบนะคะ ก็จะ มีลูกค้าเข้าพักต่อนะคะก็เป็นลูกค้า ท่าน ลูกค้าท่านใหม่นะคะอันนี้พลอยก็จะส่งร้านซักหมดเลยนะคะพี่ๆส่งร้านซักหมดเลยค่ะ นะคะไม่ได้ซักเองจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นห้องครัวเพิ่นก็อยู่สองคน อันแม่ก็ลูกค่ะอยู่สองคนค่ะพี่ๆค่ะประมาณนี้เนาะจ้ะ นี่ค่ะห้องนี้ก็บ่ค่อยมีไผได้นั่งเนาะจ้ะสิเป็นประมาณนี้ นะคะ นี่แหละค่ะ มาทักทายพี่ๆกันนะคะเช้าวันนี้วันที่สิบเก้า ลูกค้าเช็คเอาท์เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูในตู้เย็นว่ามีอะไรอู้น้ำคือลูกค้านะคะพี่ๆเขาไม่ค่อยได้อยู่ลูกค้าเขาจะเข้ามาช่วงแบบเย็นๆหรือดึกๆเลยอย่างนี้นะคะพี่ๆค่ะ เห็นไหมคะน้ำก็ยังเหลือ <laughs> น้ำเหลือ อ่ะ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้เนาะจ๊ะเนาะ บรรยากาศข้างนอกนะคะคุณนะลูกชาย ลูกชายคุณเจนะคะ อืมโอ้ยหนาวหนาวหนาวนี่แหละค่ะ ลม บรรยากาศเช้านี้นะคะ ที่บุรีรัมย์เป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เช้านี้เดี๋ยวพอจะมากวาดก่อนนิดนึงนะคะ ก็นี่แหละค่ะพี่ๆคะมาอัปเดตกันนะคะ ถ้าพี่ๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอ่ะ
จ้า
<laughs> Today we sleep in here
Yes.
and two night we we can we can live in here two night and after
Three nights.
uh, three night after that
Aus- Australian uh,
อ่ะ coach
academy coach Buriram and his mom coming.
โอเค ก็คือเช็คอิน ไฟว์ พี เอ็ม เนาะ late
Yeah, we have time.
อืมเอาลูกค้านะคะเช็คอินวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา late ค่ะพี่ๆค่ะช่วงห้าโมงเย็นนะคะ เราก็เลยได้มีเวลาค่ะ มี เวลา
Ah, sorry, two nights. Yeah, two nights.
ใช่เราได้อยู่ ที่เนี่ยสองคืนไม่ใช่สาม
Two nights.
<laughs> เราได้อยู่สองคืนนะคะ โอ้ยพี่ๆค่ะ ล่มยังจะไม่แห้งเนี่ยเราได้อยู่สองคืนนะคะ หลังจากนั้นลูกค้าออสเตรเลียโค้ชทางกายภาพนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ก็จะเช็คอินนะคะ มากับคุณแม่เนาะค่ะเนาะก็นี่แหละค่ะ มาอัปเดตกันนะคะอ่าถ้าพี่ๆมีความคิดเห็นยังไง หรืออยากมีอะไรสอบถามก็สอบสอบถามพลอยได้ค่ะพี่ๆค่ะอันไหนที่พลอยทราบพลอยก็จะตอบนะคะกับวิดีโอนี้ถ้าผิดพลาดประการไหนเนี่ยพลอยต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย